สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิป Timeless แรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า เลยนะคะะก็ภายใต้หัวข้อเดียวกันสำหรับ สิบสอง ราศีเลยนะคะ ก็คือเรื่องใหญ่สำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา สิบห้า วันนี้คืออะไรนั่นเองก็คือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะะขอให้ทุกท่านดูตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นแนวทางเป็น guideline มารับกำลังใจและพลังงานดีๆกลับไปนะคะ แต่ถ้าไพ่ต้องการที่จะเตือนหรือบอกอะไรกิ่งฟ้าก็จะทำนายตามนั้นอย่างมีสตินะคะ ขอทุกท่านดูอย่างมีสตินำไปงมงายนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะอ่าแล้วก็ถ้าท่านใดอยากจะดูเป็นดวงรายปีแบบ สิบสอง ราศีเป็น Special คลิปคือคลิปพิเศษที่กิ่งฟ้าทำเอาไว้อ่าสัก ระยะเวลานานแล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูนะคะ สามารถคลิกลิงก์หรือ playlist ด้านล่างที่กิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube ได้เลยนะคะะส่วนดวงรายเดือน หรือว่าพวก Pick a Card Pick a Stone ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้าที่อาจจะมีพวก Lucky Charm Stone ต่างๆนะคะะหรือพวกคลิป random ต่างๆ สามารถไปดูในช่อง YouTube ได้เลยนะคะ ดวงรายเดือนทำเป็นประจำอยู่แล้วเนาะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากปรับการพูดของกิ่งฟ้าหมายถึงว่าความเร็วความช้ามันปรับได้ใน YouTube ได้เลยนะคะ มันจะมีฟันเฟืองด้านขวาบนของคุณ อาจจะเป็น playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้า ถ้าคุณโอเคกับ normal speed แบบนี้คือการพูดแบบนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะอ่าไม่ต้องปรับใดๆ แต่ถ้าอยากปรับเร็วขึ้นช้าลงก็คือสามารถปรับได้เลยนะคะ ตามใจชอบของแต่ละบุคคลเลยนะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้ สมความปรารถนานะคะ แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ มีแต่คนรักคนเมตตา ขอให้ร่ำรวยเงินทองและสติปัญญาอันนี้สำคัญนะคะ ถ้าสติมาปัญญาเกิด สิ่งดีๆก็จะบังเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญสุขภาพกายและสุขภาพใจแข็งแรงมากๆนะคะ ปีนี้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีและเป็นห่วงจากกิ่งฟ้านะคะะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะ เรื่องใหญ่สำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา สิบห้า วันนี้คืออะไร คือแล้วแต่ไพ่จะบอกนะคะทำนายจากไพ่พิเนตแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมนะคะ เรามาเริ่มกันเลยราศีเมษนะคะ empowerment clear your energy spiritual practice divine support โอเค King of Swords, Knight of Wands, The Lovers, The Wheel of Fortune, Three of Pentacles, King of Wands, Ten of Pentacles, The Hangman, Five of Wands, Nine of Wands, Seven of Wands, The Sun. พระองคุรีมาเถระนะคะ องคุลีมานอืมนะคะ หมอชีวกโกมารภัจนะคะ พระพิรุณค่ะ โอเค พลังงานเป็นยังไงบ้างทั้งหมด อ่ะ สิ่งที่กิ่งฟ้าเห็นนะคะ พลังงานมันขึ้นการบุกการลุยแล้วได้รับชัยชนะ มันจะเป็นลักษณะของคำว่า ต้องทำอะไรเยอะสิ่ง ต้องทำอะไรหลากหลายอย่าง หรือว่ามันอาจจะมีเป้าหมายที่เรารู้สึกว่าฉันต้องบรรลุให้ได้นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ แต่จริงๆมันสามารถเป็นครอบคลุมแบบครึ่งปีแรกก็ได้นะคะ ถึงแม้คลิปนี้จะเป็น timeless แต่มันก็จะเป็นระยะเวลาแบบครึ่งปีแรกก็ได้ หรือภายใน สิบห้า วันก็ได้นะคะ แต่กิ่งฟ้ามองว่าช่วงนี้คือคุณต้องเหมือนประหนึ่งชาร์จพลังงานให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็ลุยบุกสำเร็จนะคะ เราได้ดีนะคะ แล้วพลังงานขึ้นคำว่ามีชื่อเสียงมากขึ้นในสายงานที่คุณทำ ถ้าใครทำอาชีพที่อาจจะต้องบุกต้องลุย หรือเป็นข้าราชการ หรือเป็นอาชีพที่อาจจะต้องใช้คำพูดคำเจรจาการสื่อสารต่างๆ หรืออสังหาริมทรัพย์ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะ จะเด่นแบบเด่นมากๆนะคะ หรือว่าสมมติขายของมือสอง หรือว่าเป็นอาชีพหมอแพทย์พยาบาล เป็นอาชีพที่อาจจะเป็นที่ปรึกษาหรือว่าหรือว่าเป็นอาชีพที่เหมือนกับว่า เหมือนเป็นอาชีพแต่ในเวลาเดียวกันก็ช่วยเหลือผู้คนด้วยนะคะ จะยิ่งดีนะคะ แต่อาจจะมีอีก หลากหลายอาชีพที่กิ่งฟ้าคงเอ่ยไม่หมดนะคะ แต่ category นั้นจะเด่นนะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้ทำผิดศีลธรรม ไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายไม่ต้องห่วงค่ะ กิ่งฟ้าเชื่อว่าดวงชะตาของคุณกำลังจะไปในทิศทางที่โอเคนะคะ ขอเป็นคำเตือนนิดนึงนะคะ คือช่วงนี้กิ่งฟ้ามองว่าคุณเองต้องระมัดระวัง ถึงแม้กิ่งฟ้าจะบอกว่าการสื่อสารการเจรจาจริงๆมันเด่น เด่นมากๆนะ จริงๆเรื่องการสื่อสารการพูด การพิมพ์แชทคุยดีมากๆ วาจาศักดิ์สิทธิ์มากๆ แต่อย่าสาปแช่งใคร กิ่งฟ้าบอกเสมอ การที่แบบคนคนนึงสมมติกระทำไม่ดีกับเรา เอ่อ แล้วเราไปสาปแช่งเขาอ่ะ กิ่งฟ้ามองว่ากรรมมันไม่จบไม่สิ้นนะคะ ถึงแม้เขาไม่ดีกับเรา แต่ถ้าเขาดีกับเราแล้วยังไปพูดไม่ดีเกี่ยวกับเขาโดนหนักหลายเท่านะ <laughs> กิ่งฟ้าเตือนนะกิ่งฟ้าไม่เข้าข้างใครคุณทำยังไงคุณได้แบบนั้นนะคะแต่ถ้าใครทำไม่ดีกับเรากิ่งฟ้าไม่ได้บอกให้มองโลกสวยนะกิ่งฟ้าเข้าใจบางคนอาจจะเครียดแค้นเกลียดมันมากฉันอยากสาปแช่งมันมากแต่อย่าหาทำเราอยากไปเป็นแบบเขาจ้ะเราอย่าลดตัวเองมาเป็นแบบเขาแล้วก็อย่าต่อกรรมถ้าเราไม่อยากเจอคนประเภทนี้เราเกลียดเราไม่ชอบเราเองไม่ต้องไปสาปแช่งเขากลับค่ะเพราะว่าสุดท้ายใครทำยังไงได้แบบนั้นกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอแล้วก็ถ้ายิ่งเราไปพูดสาปแช่งไปด่าโอ้ ตีเข้าหาหน้าเราโบกสะบัดเลยทีเดียวนะ <laughs> แล้วมันอาจจะทำให้แบบเราจะเจอคนลักษณะเนี้ยไม่จบไม่สิ้นและต่อกรรมไม่จบไม่สิ้นเราจะเจอกันชาตินี้ชาติไหนก็จะเจอกันไม่จบไม่สิ้นอยากจบกรรม ไม่ต้องค่ะปล่อยให้เขาไปตาม ตามกรรมของเขาเราเองก็มีกรรมของเราฉะนั้นเลยบอกอย่าไปต่อกรรมเพิ่มนะคะอันนี้เตือนไว้เลยนะคะกิ่งฟ้าอยากบอกเลยนะปีนี้ละกันปีนี้เลยอ่า อยากให้คุณพูดไพเราะไพเราะคำว่าไพเราะเหมือนเป็นหนึ่งภาษาดอกไม้ <laughs> คือหมายถึงว่าพูดแต่สิ่งดีๆแต่ไม่ได้บอกให้มองโลกสวยพูดแต่อะไรที่เป็นกำลังใจให้กับผู้อื่นคือกิ่งฟ้า ขอโทษที่ต้องยกตัวตัวอย่างตัวเองนะกิ่งฟ้าเคยเป็นคนที่พูดจาแรงมากตรงมากรู้ตัวรู้ตัวทุกอย่างแต่เป็นคนห้ามตัวเองแบบในการพูดตรงไม่ได้นะคะแล้วก็พูดทำให้คนอื่นแบบสะเทือนใจกันมาเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบส่วนตัวหรือเมื่อก่อนที่ดูดวงส่วนตัวเยอะๆสมัยก่อนนะคะอ่าก็กลับมาย้อนคิดโตขึ้นอายุมากขึ้นเออฉันพูดไปกรรมจากคำพูดของฉันมันเยอะมากเลยไม่ดีนะคะกิ่งฟ้าถึงแบบอยากให้คุณแบบให้กำลังใจผู้อื่นอย่างน้อยอาการให้กำลังใจผู้อื่นส่งพลังงานต่อดีๆให้กับผู้อื่นเหมือนแบบมันมันเสริมให้กับตัวเราจริงๆนะคะแล้วก็คุณพูดยังไงมันก็ตีกลับเข้าหาแบบนั้นนะคะ คือคุณเหมือนคุณยื่นอาหารให้กับใครยื่นสิ่งอะไรให้กับใครมันตีกลับเข้ามาหาแบบนั้นมันเป็นเรื่องจริงนะคะที่กิ่งฟ้าต้องพูดสิ่งเหล่านี้เพราะอะไรเพราะว่าพลังงานในเรื่องคำพูดของคุณมันเด่นมากๆจนกระทั่งวาจาศักดิ์สิทธิ์หรือถ้าพูดอะไรมันเป็นแบบนั้นได้ง่ายแล้วมันอันตรายนะคะ ถ้าพูดดีไม่ว่ากันมันดีถ้าพูดไม่ดีเป็นไงคะ ตีกลับเข้าหาตัวเองฟาดหน้าเลยทีเดียวนะคะแล้วคุณสังเกตตัวเองได้เลยทำยังไงได้แบบนั้นไวแบบไวกว่าปกติแล้วยิ่งองคุลิมาเถระขึ้นมาเนี่ยก็คือแบบองคุลิมานะคะก็คือแบบเขาเรียกว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วศีลธรรมสัจธรรมหรือว่าคุณจะเข้าใจหรือเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นจากประสบการณ์จากหลายๆอย่างที่เราเผชิญละกันจะบอกเลยว่าคุณจะเผชิญอะไรบางอย่างที่แบบมันทำให้เราคิดได้หรือบททดสอบทำให้เราอุ้ยฉันควรนิ่งขึ้น <laughs> ฉันควรเปลี่ยนความคิดตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่านะคะแล้วพอพอแบบนั้นอ่ะกิ่งฟ้าถึงบอกว่าให้ระวังเรื่องการสื่อสารการเจรจามันนำพาไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งกันได้ในช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าคุณจะทำงานหรือว่ากับครอบครัวหรือใครก็ตามแต่ที่เราจะต้องอ่าพูดคุยหรือปฏิสัมพันธ์ด้วยนะคะช่วงนี้ระวังให้มันมากนิดนึงละกันอันนี้คำเตือนแล้วกันนะมันจะได้ไม่เกิดขึ้นเราต้องดูดวงเพื่ออะไรคะไม่ใช่ไปกลัวดวงค่ะดูแล้วเหนืออยู่เหนือดวงให้ระวังตัวเองเอาไว้จะเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นระวังไม่เสียหายนะคะพอไพ่มันขึ้นการทะเลาะเบาะแว้งการมีปัญหาการ เครียดจากบางทีเราอาจจะสื่อสารผิดพลาดหรือว่าเอกสารสัญญาต่างๆหรือว่าการที่อีโก้สูง อีโก้สูงไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้นเลยค่ะมันมีแต่แย่กับแย่อีโก้สูง ไม่ได้นำพาให้คุณมีความเป็นผู้นำเลยนะคะมันจะทำให้ทุกอย่างมันกลบและปิดบังทำให้คุณเราไม่เห็นความผิดของตัวเองเราไม่ใช่จุดศูนย์กลางของจักรวาลระวังตรงจุดนี้เอาไว้คือเราเก่งหรือว่าเรามีความดีอะไรแบบไม่ต้องโอ้อวดค่ะคนก็จะรู้ได้เองมันเป็นพลังงานที่มันแบบออร่ามันออกมามันแผ่ซ่านออกมาเราจะเป็นแบบเป็น Maleficent ไหมคะ <laughs> จะเป็นตัวร้ายเป็น the devil ไหมคะหรือว่าเราจะเป็นแบบเอ่อเป็นเทวดานางฟ้าดีกว่านะคะมันจะเหมือนแบบมันจะบ่งบอกได้เลยค่ะคือถ้าเราทำในสิ่งที่ดีมันเหมือนออร่ามันออกมันจะทำให้คุณดึงดูดคนดีๆเข้ามาไว้ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นกิ่งฟ้าอยากให้คุณระวังเรื่องตรงจุดนี้ละกันอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังสิ่งดีๆต่อนะคะ บางสิ่งบางอย่างเดิมๆอาจจะกลับขึ้นมาอย่างเช่นโอกาสที่มันเคยหายไปอย่างเช่นสมมุติว่าเฮ้ยฉันอยากสอบตรงนี้มากๆฉันอยากเข้าทำงานตรงนี้มากๆเลยมันโอกาสมันไปแล้วอะตอนนี้โอกาสกำลังเข้ามานะโอกาสอะไรบางอย่างที่มันหายไปมันกำลังจะมาแล้วก็พลังงานขึ้น The Wheel of Fortune คือกงจักรแห่งโชคคือมันแปลว่าสิ่งอะไรที่มันเลวร้ายกำลังจะผ่านพ้นไปสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะแต่ถ้าสิ่งที่มันดีอยู่แล้วคุณอาจจะเจอสิ่งที่ดียิ่งทวีคูณขึ้นไปคุณมีความมั่นคงแต่เหนื่อยหน่อยช่วงนี้คือต้องยอมรับนะไม่ว่าคุณจะทำงานหรือเรียนหรือว่าทำมาหากินหาเงินทุกคนเหนื่อยหมดไม่ใช่แค่คุณคนเดียวแต่เหนื่อยแล้วได้ดีเหนื่อยแล้วไม่เสียแรงเปล่าคุณจะมีแรงฮึดสู้จริงๆแล้วคุณจะมีเสน่ห์มากในช่วงนี้เสน่ห์แบบเสน่ห์ล้นเลยแหละเสน่ห์ล้นคนรักเลยอ่ะมันเหมือนจะเป็นแบบว่าเฮ้ยคนเมตตาเราคนคนรู้สึกดีกับเราชอบเราหรืออาจจะชอบในเรื่องศักยภาพและความสามารถของเราแล้วไพ่ขึ้น The Sun คือความรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์ดีอยู่แล้วนะคะแต่บางคนอาจจะแปลว่ามีการสืบทอดมรดกหรือว่าอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะได้มาจากครอบครัวหรือว่าจากคนที่รักหรือว่าจากคนที่ เขาดีกับเราคุณอาจจะได้อะไรบางอย่างมาหรือได้โอกาสหรือว่าได้รับการช่วยเหลือการหนุนนำการสนับสนุนที่ดีมากๆจริงๆพลังงานขึ้นทั้ง King of Swords แล้วก็ King of Wands ขึ้นมาส่วนมากแล้วมันแปลว่าความมั่นคงหรือคุณกำลังแสวงหาความมั่นคงยังไงคุณจะได้เจอความมั่นคงแน่นอนแล้วคุณเองจะมีศักยภาพมีคนมาว่าจ้างงานเราเยอะบางคนทำงานฟรีแลนซ์อาจจะมีงานป้อนเข้ามาเยอะมากๆแล้วช่วงนี้เนี่ยบางคนอาจจะแปลว่ามีความรักครั้งใหม่ๆเข้ามาถ้าใครโสดอยู่ถ้าเราไม่ได้ปิดกั้นตัวเองอาจจะมีเข้ามาให้เลือกสรรมากกว่าหนึ่งคนแต่ขอให้คุณดูคนดีๆนะคะมันอาจจะมีทั้งโอเคและไม่โอเคปะปนเข้ามานิดนึงสแกนคนดีๆคือดูนานๆนิดนึงแต่ถ้าใครที่รักกันอยู่แล้วถามว่าจะสร้างครอบครัวได้ไหมก็ได้นะคะก็ได้ได้แต่หรือบางคนอาจจะว่าคบไปเรื่อยๆนะคะมันก็จะไปเรื่อยๆแต่ถ้ามันมีเรื่องการหลอกลวงหรือมีคำว่าชู้สาวไม่ว่าจากใครคนใดคนหนึ่งจากเราหรือจากเขาอ่ะกิ่งฟ้าจะบอกเลยว่าจบในระยะเวลาเร็วๆนี้อันสั้นเลยนะก็ถ้ารักกันจริงก็ต้องมีการ respect กัน แล้วก็ถ้ารู้สึกไม่ใช่ก็ต้องถอยออกมาแต่ถ้ารู้สึกว่าใช่ก็ไปต่อเท่านั้นเองมันอยู่ที่ตัวคุณนะคะไพ่ขึ้นว่าช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าทุกอย่างราบรื่นราบเรียบกว่าเดิมนะคะหรือว่าทุกอย่างมันแบบปัญหาจะจบง่ายขึ้นกว่าเดิมละกันเป็นคำว่าง่ายๆสบายๆสิ่งต่างๆกำลังจะดีเกิดขึ้นแล้วไพ่ขึ้นคำว่าผู้มีอำนาจเหนือวิญญาณก็คือปู่พญายมราชกิ่งฟ้าจะเรียกปู่พญายมราชนะคะก็คือพญายมราชนั่นเองอ่ะก็ค่อนข้างโคกับ ไพ่พระองคุลิมาเถระก็คือองคุลิมานมันทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเหมือนเหมือนกับว่ามีคนตัดสินคุณอยู่อะค่ะมันจะเด้งเข้าหาตัวคุณไวมากทำได้เลยค่ะทำดีดีกว่าเนาะอย่าทำชั่วเลยแล้วก็คุณเองอาจจะเป็นอิสระหรือหลุดพ้นจากสิ่งที่มันไม่ใช่แต่ถ้าใครทำงานอิสระอยู่แล้วช่วงนี้ดีแต่ถ้าบางคนอาจจะบอกว่าจะอยากออกจากงานประจำมาทำเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือว่าเป็นนายตัวเองได้ไหมถ้าเราวางแผนอย่างดีแล้วเรามั่นใจแล้วก็สามารถออกมาทำได้เหมือนเดินทางเส้นทางของตัวเองหรือบางคนอาจจะบอกว่าอาจจะมีอาชีพเสริมในช่วงนี้เพิ่มเติมเข้ามานะคะได้เลยนะคะไพ่ขึ้นเทวดาชุมนุมเห็นไหมอ่ะถ้าเราก็ทำในสิ่งที่ดีสิ่งดีๆหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะกิ่งฟ้าบอกเสมอทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะทุกคนมีหมดค่ะทุกคนมีเทวดานางฟ้าประจำตัวแต่ถ้าใครปฏิบัติดีสิ่งดีๆหรือพลังงานด้านดีเขาจะปกปักรักษาคุ้มครองผู้นั้น แต่ถ้าเราปฏิบัติไม่ดีอ่ะใครจะอยากช่วยเหลือเราเขาช่วยเหลือเราไม่ถึงอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะฉะนั้นเลยบอกว่าหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิกิ่งฟ้าให้การนั่งสมาธิหรือ meditation อันดับหนึ่งเลยนะคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็สวดมนต์นะคะอ่าหรือว่าอาจจะเป็นการปฏิบัติดีกิ่งฟ้าถึงบอกว่าขอให้คุณมี energy หรือว่าออร่าที่มันเป็นออร่าดีๆอ่ะมันมันเหมือนจะสว่างสว่างสว่างไสวจากใจของเราอะค่ะมันมันย่อมดีสำหรับตัวคุณมากนะคะแต่ช่วงนี้เรามาระวังนิดนึงอีกนิดนึงนะคะ คือกิ่งฟ้ามองมันอาจจะมีบททดสอบเข้ามาจริงๆเพราะพลังงานที่กิ่งฟ้าเตือนในเรื่องของคำพูดคำเจรจาเรามาระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งหรือการสื่อสารอะไรบางอย่างที่มันผิดพลาดมันอาจจะเป็นจากการทำงานจากคนรักหรือจากคนรอบข้างหรือแม้กระทั่งครอบครัวได้คือให้ระวังช่วงนี้ให้แบบรอบทิศเลยนะคะแต่ระวังนะคะว่าบางทีบางคนอาจจะทำให้เรารู้สึกโมโหโมโหรู้สึกของขึ้นอยากจะสาปแช่งมากๆอะไรเงี้ยมันจะมีเกิดขึ้นเขาเรียกว่า มาไม่มีบารมีไม่เกิดแล้วก็บางคนนะเปรียบเปยนะบางคนบอกว่าเอ๊ะฉันจะไปทำบุญนะสักพักหนึ่งมันมีมารผจญเจอนู่นเจอนี่อะไรเงี้ยฉะนั้นบททดสอบมันจะมีเข้ามาอยู่แต่ขอให้คุณผ่านบททดสอบให้ได้ด้วยสติและปัญญาของเราควบคุมให้ได้เราดูดวงตรงนี้อะไรคะเพื่ออยู่เหนือดวงไม่ใช่เอาไปกลัวนะคะระวังเรื่องอารมณ์จะปี๊ดแตกง่ายช่วงนี้ปี๊ดแตกแบบระเบิดลงเลยทีเดียวแต่กิ่งฟ้าเข้าใจบางคนบอกว่าฉันใจดีกับคนคนนี้ไม่ได้บางทีมันอาจจะต้องงัดไม้แข็งออกมางัดออกมาอ่ะไม่ว่ากันแต่ขอให้คุณเองแค่พูดบนหลักความเป็นจริงและเหตุผลกิ่งฟ้าเชื่อว่ามันจะผ่านพ้นได้แต่ถ้าอะไรที่มันอาจจะต้องแบบว่า มีน้ำโหบ้างในบางเรื่อง ดูบนความเหมาะสมแล้วกันนะคะเพราะว่าบางคนน่ะพูดจาดีๆแล้วแบบ nice ด้วยมันไม่ได้บางทีมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันเหมือนเกราะป้องกันของเรามันมันกระชากออกมากระชากวิญญาณออกมาตอนนั้น <laughs> อ่ะเลยบอกว่าทุกอย่างขอให้คุณเอ่ออย่า regret ตอนที่พูดออกไปแล้วหรือสื่อสารไปแล้วนะคะเหมือนแบบมารู้สึกผิดทีหลังอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราบอกว่าเราทำด้วยความปรารถนาดีจริงๆไต่ตองแล้วปรารถนาดีจริงๆนะไม่ใช่ว่าแบบฉันคิดเองมันดีมากเลยไม่ใช่เอาเอาแบบปรารถนาดีแล้วก็อยู่บนหลักความเป็นจริงกิ่งฟ้ามองว่าอะไรที่ว่ามันถูกก็ถูกแหละนะคะแล้วก็คุณจะตัดขาดจากคนที่มันไม่ใช่สิ่งที่มันไม่ใช่หรือเหตุการณ์ที่มันไม่ดีนะคะแล้วบางท่านเนี่ยอย่างที่กิ่งฟ้าบอกบางคนอาจจะเจอคนรักหรือคู่รักที่ดีหรือคู่หุ้นส่วนก็ได้ในเรื่องของการทำงานก็ได้นะคะเพราะบางท่านอาจจะแปลว่าต้องทำอะไรแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนทำอะไร ด้วยกันร่วมหุ้นร่วมมือกัน หรืออาจจะแปลว่าเจอคนที่เหมาะสมกับคุณเข้ามาเพราะไพ่ขึ้นคู่ทรัพย์คู่โชค มันก็สามารถเป็นได้ว่าบางคนบอกว่าเฮ้ย lucky in game lucky in love ได้ทั้งสองทางก็เป็นได้ในช่วงระยะเวลานี้ใบสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้สำหรับราศีเมษนะคะไพ่ขึ้นธาตุเงินทองสมบูรณ์คือความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องการเงินนะคะหรือบางคนอาจจะแปลว่าการเงินของคุณดีขึ้นพัฒนาขึ้น หรืออาจจะแปลว่าลืมตาอ้าปากได้ หรือว่าช่วงนี้เงินของคุณจะค่อนข้างจับจ่ายใช้สอยคล่องมือหรือหมุนเงินคล่อง แต่ทุกอย่างก็ต้องมีสติในการควักหรือใช้จ่ายตังค์หรือโอนเงินออกจากกระเป๋านิดนึงละกันอะไรที่มันไม่จำเป็นอย่าอย่าใช้มันมากนะคะ แต่อย่างกิ่งฟ้าก็ยังพูดคำเดิมแนะนำว่าให้ซื้อแบบอะไรที่มันเป็น อย่างเช่นเนาะอย่างเช่นทองอะไรเงี้ย เก็บเอาไว้ดีกว่านะคะ หรือว่าบางคนบอกว่าซื้อของบางอย่างเพื่อเอามาปล่อยต่อแล้วเก็งกำไรในอนาคตก็ได้นะคะ แต่ถ้าทองก็จะ safe และมาตรฐานที่สุดเนาะก็แนะนำนะ เพราะว่า หรือว่าฝากเงินในธนาคารแล้วก็รับดอกเบี้ยอะไร ถ้าเราเงินรู้สึกว่าไม่ได้เอาไปใช้อะไรอย่างเงี้ย ก็ไปฝากธนาคารเก็บไว้ก่อนนะคะ บางบางส่วนนะ แต่อีกส่วนหนึ่งก็ต้องใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน แล้วอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะให้รางวัลตัวเองกิเลสบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ย แต่ทุกอย่างขอให้คุณควบคุมเงินให้ดี แต่ช่วงนี้การเงินของคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดี หรือปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดี ฉะนั้นก็ขอให้ดีตามพลังงานไพ่อะไรที่มันไม่ดีมีเหตุหลุดพ้น แล้วก็ขอให้คุณมีสติทุกย่างก้าวในชีวิตขออนุญาตจบคำทำนายในเพียงเท่านี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ได้ตัวของตัวเองและขอบคุณมากที่สนับสนุนกันนะคะ แล้วก็มี Product ต่างๆที่กิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube นะคะ ก็ถ้าใครที่อยากจะสนับสนุนกิ่งฟ้าไปกดในตะกร้าของกิ่งฟ้าได้กิ่งฟ้าก็จะได้ค่าคอมหรือค่าขนมเล็กๆน้อยๆในการต่อยอดทำคลิปต่อไปในอนาคตนั่นเองนะคะ ถ้าใครสนับสนุนกันก็ขอบคุณมากเลยนะคะ หรือเพียงกดไลค์กด subscribe กดดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้า ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ลาไปก่อนนะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ